ยิมโบแม่งพากูสาย ดูดิ โอ้โหเขาถามว่าใคร โอ้โห
เออใช้ศอกดึงเข้าหาเอว
ต่ำนี้ฮะ ดึงหาเอวใช่ปะ
ใช่ครับเพื่อน แล้วจับแบบนั้นได้ลองดูมึงอาจจะตัวใหญ่ไง
สุดท้ายมันจะ
เขาต้องทำเป็นเซตดิ
เออใช่เสีย10 ที
เบื้องหลังอินฟลูเอนเซอร์เฮ้ยตัวแม่งใหญ่ว่ะ ใช้ได้เลยว่ะถ้าแม่งปั้นกล้ามไปกูบอกแล้วมันโคตรเท่อะ15ใส่แค่นั้นมันก็ยกได้เพื่อน มึงดูกล้ามมันด้วยมันมีกล้ามมันอ่ะไม่มันไม่มี
อย่างนี้เหรอไปเรื่อยๆครับ
เออ
โฟกัสที่อกใช่ปะ หรือว่ามันไม่โดน
อกในอกล่างเลยอกล่างเลย
มันต้องทำไงถึงจะโดน
โอ้โหขึ้นยังแย่เลย ใช้ขาเดียวใช้ตรงช่วงท้องอ่ะเฮ้ยหนูเฮ้ยหนูเฮ้ยโหมันแรงก็กระดก กระดกไอ้ท่าหวานวะท่าหัวเป็นอย่างนี้ป่ะไม่เป็นอย่างนี้หรอกไอ้โหเฮ้ยมันแรงก็กระดกดูดิเฮ้ยดูดิไอ้หนูออกล่างเฮ้ยดันทั้งตัวหนูกระดกอย่างเดียวอ่ะหนูเฮีย
ทนได้ทนได้ เอาแบบกัดปากเอาแบบกัดปาก
เออมึงอย่าแอคหน้ากล้องดิ
แบบเมื่อกี้หลุดแบบเมื่อกี้ไอ้ไอ้ไม่เห็นกล้องแล้วโผล่หน้าหล่อเลย
นั่นแหละ
ทำไมเมื่อกี้มันกัดปากมันเลยกัดปากจริงเลย
มันนี้ อย่างนี้เลย
มึงรู้ว่ามีกล้องแล้วไม่ได้นะ
ได้ครับ นี่ฮะ
ไม่เห็นนึกไม่เห็นนึกอันนี้ก็แบบ
อันนี้ต่อ เอ้ยเทรนเนอร์เล่นมากี่ปีละ
เก้า
9 ปี
ก็แต่ลูกกู7 ขวบ
9 ปีเลยเหรอไหนลองดูหุ่นโชว์หุ่นหน่อยดิโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยดิโอ้โห
ไขมันแล้วเนี่ย
user ถามว่านี้ลายอะไรนะ
เอเลี่ยน
อ๋อเอเลี่ยนสูบบุหรี่
สูบกัญชา
อ๋อสูบกัญชาด้วย
โอ้สูบบุหรี่อะไร
นิ้วยาวด้วยนะสักร้านไหนวะ
สักฟรี
อ๋อสักฟรีถึงว่า นี่